สวัสดี ตอนนี้เรากำลังจะขี่ลงรอบสองนะครับ นี่พี่ตั้ม
ทานข้าวกันครับ
พี่ตั้มนำลายนะฮะ
เสวนาที่ที่สิบสามสี่ได้เลย
ตาตั้มอันนี้สองตั้ม นี่ครับทีมงานยามาฮ่าไรเดอร์ อันนี้ทีมงานจาก นครสวรรค์นะฮะ
ทานข้าวกันครับ
พิษณุโลกไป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  <laughs> เล่นเองชงเอง บูลลี่ไบค์ครับ คนนี้เลย นี่เราเห็นเจอในเพจเขา เพจเพจเพราะผมเน้นโม้ครับ <laughs> ครับ ดับเครื่องมาเลยทีเดียว ตัว
มารับข้าวกลางวันได้ที่
ตัว
สิบสามสิบสี่
ได้
นะครับ
ไอ้ต่ำไอ้ไอ้ต่ำนะขี่คันแรกอ่ะผมตัวขี่คันที่สองผมขี่คันที่สาม
มีแกงกะหรี่ไก่นะครับ มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยพะแนงนะครับ
เอฟซีอย่างน้ำมันหมด ใส่ล้อลากมาเลยเนาะ สมัยซื้อ เอ็ม สิบเก้า ใหม่ๆกับ Honda กับคอยอ่ะ Honda บอกเลยมีงานจัดไง
มารับได้เลยนะครับ
ยามาฮ่าจัดมาออกทริปพันทริปนี้ทริปน่านทริปอินทนนท์ไปแม่ลาวผมก็ไม่ได้ไปเขา
มีกะเพรานะครับ มีพะแนง
แต่ก่อนอ่ะ
มี
ม่วนไป
แกงกะหรี่ไก่นะครับเอ้ยรถยังไม่เข้ามาเลยพี่เกศไฟขึ้นยัง ออกไฟแดงแล้วไฟแดงแล้ว ฝากปล่อยด้วยนะครับพี่เกศ
ได้ครับ
พี่ก๊อฟครับมาแล้วครับ
เหงื่อไหลออกตา
ตัวละสองร้อย
ขยัน ขยันให้เหงื่อออก ดีกว่าให้อะไรนะ
โอเครถเข้ามาแล้วนะครับพี่เกศฝากรับด้วยทีมงานฝากรับด้วยนะครับ
<laughs> พยายามเฉยๆขอเอฟซีเออไม่ใช่เอ้ยเอฟซี สีดำไม่ใช่ค่ะอันนั้นมันกันแต่งรถกู
เก็บรถเลยครับรถรถมาแชลคันไหนเก็บเลยครับพี่เกศ
รถมาเชล ได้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 
รถมาแชลคันไหนเขียนเก็บเลยครับ
อ่าเรียบร้อยครับ
อยู่ไหนว่า เอฟ ซี เหมือนกันไง เดี๋ยวใช่เขาเก็บแล้วรถมาเชล
โอเค
จะบอกก็มีสองคัน ถ้ามีสองคันสวยไปครับพูดเลย
มาครับมาครับสลับกันนะครับใครที่ขี่ standard แล้วแนะนำให้ขี่ เอส พี
เออ
อย่างพี่เต้เนี่ยยังไม่เคยขี่อะไร
S เอส พี ก็มีสามคันใช่ไหมครับ
ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมที่เสีย
เอสพีสามคันใช่
โอ
รถ
พี่
เคครับ เดี๋ยวรออีกคันเดี๋ยวผมรออีกคัน เอส พี
ประจำที่รถได้เลยนะครับ
แก
เดี๋ยวผมขอลองเอสพีบ้างแล้วกัน
ประจำที่รถได้เลยนะครับ
แกพี่เต้แล้วสนุกมาก
<laughs> พี่ๆไปข้างหน้าเลยครับ
รถคุ้มไหมครับ
สีน้ำเงินนะครับ
ครบครับผม
เดี๋ยว
ขาดคันหนึ่งหรือว่ามีมันต้องมีเจ็ดคัน
เดี๋ยวผมขอรอเดี๋ยวผมรอเอสพี
รถไหนไปไหนคันหนึ่ง อยู่ในสนามนะโอเค
ได้ครับอ่ากำลังเข้ามานะครับ
วิ่งไปตามหน่อยเดี๋ยววิ่งไปตามให้หน่อย
มาแล้วฮะมาแล้วมาแล้ว แต่ให้พี่วิ่งไปทางนี่นะโค้งหนึ่งนะพี่วิ่งวิ่งตามจากโค้งหนึ่งไปนะ
ทางนู้นนะครับ น้ำเงินนะฮะ
วิ่งต้องวิ่งจากตามทางด้วยนะวิ่งไปไล่
อ่าใช่ครับ ย้อนสอนไม่ได้ฮะผิดกฎฮะ
เออ
ตอนนี้เราขอลอง
เหลือเวลาอีกสามสิบวินาทีนะครับอีกสามสิบ
เอส พีบ้างแล้วกันนะครับเอสเก้า
โอเค
วินาทีนะครับ
ขึ้นคล่อมรถเลย
เอส
ท่านใดมาแล้วคอมรถได้เลยครับผมสตาร์ทรถรอได้เลยฮะ
ครับ เดี๋ยวจะเสียเวลาในการขับขี่ครับขึ้นคล่อมเลยครับ
มาละ เอสพีมาละ
น้ำอย่าให้พร่องน้ำมันอย่าให้พร่องนะครับทีมงาน
เติมน้ำมันรอเติมน้ำมันก่อน ตั้มอยู่ไหนวะอ๋อข้างหน้าผม
นี่โน่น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 ไปเลยไปเลย
ผมขี่คู่กับบุรีไว้ใกล้กับที่คู่คู่กัน เติมน้ำมันกัน
ใครพร้อมแล้วพี่เกศฝากดูด้วย
อ่าโอเคไปแล้วครับอ่าแถวนี้ก่อนนะไป
เว้นระยะเว้นระยะไว้หน่อยครับอ่ะขยับไปครับ
อ่าไปครับ นี่ปล่อยเลยนะครับ
พี่พี่เกศระวัง
ปิดชิวหน้าด้วยนะครับขับขี่ปิดชิวหน้าด้วยนะครับ
โอเค
อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะค่อยๆนะครับค่อยๆค่อยๆ
ไปครับ
ห่างกันหน่อยนะครับห่างกันหน่อย
อันนี้สปอร์ต
ไปครับ
โหมดโหมด track นี่อันไหนครับ
กรุ๊ป C ครับ
ฮะ
โหมด track นี่อันไหนครับ
กรุ๊ป C แต่งตัวรอเลยครับกรุ๊ป
หมดหมดแล้วนะ
C
จะ
กรุ๊ป A กินข้าวได้นะครับกรุ๊ป
จะหมดแรงเลยเหรอ
A มารับอาหารได้เลยนะครับ
โหมดโหมด track นะครับ
นี่สปอร์ตเนี่ย
กรุ๊ป A ครับ
อ๋องั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวลองอันนี้เมื่อกี้เรา
จะจะจะเปิดไอ้ track แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
กรุ๊ป C แต่งตัวรอเลยครับกรุ๊ป
เขาจะเปิด track ฮะ
C
ไอเนี่ย นี่เป็น track อ่ะ
อันนี้ทีมใช่ไหมครับ
ทีมนี่นี่
อ๋อขอลองนะครับ
อ่า
ขอบคุณครับ ตั้ม ไปไกลแล้วเว้ย
<laughs>